สวัสดีค่ะ วันนี้เช่นเดิมค่ะ เจ๊จะพาทุกคนมาเข้าครัว วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวทุเรียนทานกันนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยขั้นตอนการทำค่ะ เจ๊ก็จะใช้ใบเตยนะคะ ใช้ใบเตยเป็นตัวนำให้ได้กลิ่นหอมเนาะ แล้วก็นี่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายขาว เจ๊จะใช้เฉพาะน้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นกะทิที่เราคั้นสดๆเลยนะคะ เป็นกะทิแท้เนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำข้าวเหนียวมูนกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำข้าวเหนียวทุเรียนกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมามูนข้าวก่อนนะคะ ทำข้าวเหนียวมูนก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ตั้งหม้อไฟกลางๆนะคะ เจ๊ก็จะใส่นะกะทิลงไปเลยนะคะ จะใช้ประมาณนี้เนาะ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะ ประมาณช้อนชา น้ำตาลทรายขาวลงไป ประมาณนี้ค่ะ นี่นะ สองทัพพีครึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราก็จะคนให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ นี่ไฟอ่อนๆ เจ๊จะยังไม่รอให้เขาแตกมันนะ เจ๊ก็จะใส่ ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ ข้าวเหนียวนี่ร้อนๆอยู่เลยนะคะ เพิ่งนึ่งเสร็จนะคะ ใส่ลงไปเลยปิดเตาเลยนะคะ เดี๋ยวข้าวจะเละ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะข้นขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาเย็นแล้วเนาะ เราก็จะมาตักขึ้นนะคะ ได้ข้าวเหนียวมูนที่หวานมันอร่อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมในส่วนกะทิทุเรียนนะคะจะใส่เกลือประมาณนี้นะคะ ประมาณช้อน ช้อนชาพูนๆหน่อยหนึ่ง ใส่ใบเตยลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าวประมาณนี้ น้ำตาลทรายก็ประมาณนี้ค่ะ กลิ่นใบเตยโชยขึ้นมาหอมมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เจ๊ก็จะมาใส่เนื้อทุเรียนนะคะ ใส่ลงไปเลย อร่อยมากๆเลย มาทานด้วยกันกับเจ๊นะคะ เยอะเลย เจ๊ทำเยอะเลยนะคะ มาจ้าทุกคนมาทานด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เจ๊ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆให้เจ๊ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า